สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมารีวิวสินค้าที่ซื้อมาจาก Lazada ให้ดูนะครับซึ่งก็จะเป็นชุดของหางปลานะครับซึ่งเป็นหางปลาแบบเสียบแบบก้านไม้ขีดนะครับหรือที่ภาษาอังกฤษเรียกว่า ferrule นะครับแล้วก็ ในนี้นะครับก็จะมี ครีมย้ำมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับราคาหนึ่งร้อยสี่สิบสี่บาทก็จะแกะให้ดูว่าหน้าตาเป็นไงน่าใช้ไหม ก็อันนี้นะครับก็เป็นครีมย้ำนะครับ หน้าตาของครีมย้ำก็ดูดีนะดูแข็งแรงทนทานนะครับ ดูแข็งแรงดูน่าใช้นะครับสีสันน่าใช้ก็ยี่ห้อ อ่านว่าอะไรเนี่ยวู วูโซบายนะครับน่าจะออกเสียงงั้นนะครับก็ถ้าออกเสียงผิดก็ขออภัยด้วย อันนี้นะครับก็เป็น ferrule นะครับ ferrule เนี่ยนะ ซึ่งบ้านเราก็จะเรียกว่าเป็นหางปลาแบบก้านไม้ขีด นะครับหรือ เรียกอะไรไม่รู้นะครับผมไม่แน่ใจนะครับหรือบางบางท่านก็จะเรียกว่าหางปลากลมนะครับกล่องหนึ่งก็จะมี หลายไซส์ด้วยกันนะครับตั้งแต่ ไซส์เล็กเลยนะฮะก็ เหมาะสำหรับสาย ขนาด ศูนย์จุดห้า ลงไปนะครับ ซึ่งไซส์นี้โดยทั่วไปก็จะใช้กับ wiring พวก พี แอล ซี นะครับ wiring ไอ โอ ของ พี แอล ซี นะครับแล้วก็มีสีขาว สีเหลืองนะครับสีเหลืองตรงนี้ก็ไซส์ใหญ่ขึ้นมานิดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็เหมาะกับสาย control ที่มีขนาด หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดห้า นะครับ นี่ก็สีเขียว นะครับ อันนี้ก็ใหญ่ขึ้นมานิดนึงนะสีดำก็จะเป็น ขนาดใหญ่ สีฟ้านะครับตรงนี้ก็ ถ้าดูจากสายตาก็จะเป็นสาย control ขนาด หนึ่ง หรือ หนึ่งจุดห้า นะครับ อันนี้นะครับสีเทา ก็เป็นอีกขนาดนึง ก็ถือว่าน่าใช้นะครับ กล่องกระทัดรัดน่าใช้ราคาสมเหตุสมผลนะครับหนึ่งร้อย สี่สิบหก หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ ถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากจะซื้อติดตัวไว้นะครับ เอาไว้ทำงาน ดี ดี ไอ วาย ที่บ้านหรือว่าจะต่อวงจรเล่นที่บ้านนะครับก็แนะนำก็ติดตาม ดูสินค้าได้จากลิงก์นะครับซึ่งแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับ โอเคครับหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ บาทหน้าตาก็จะเป็นลักษณะนี้ครับน่าใช้นะครับน่าใช้หางปลารวมแล้วทั้งหมด กี่ชิ้นเอ่ย ถ้าจำไม่ผิดนะครับตอนที่ผมสั่งซื้อน่าจะ หางปลารวมกันทั้งหมดก็ประมาณสองร้อยชิ้นนะครับ โอเคครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับสวัสดีครับ